สวัสดีครับสำหรับวันนี้ ผมอาจารย์นัทและพวกเราทุกคนก็มีโอกาสเดินทางกลับมาที่วัดบางตลาด อำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทราเดี๋ยวเราจะพาผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่สักครู่หนึ่ง เราจะมากันแค่ไม่กี่จุดสำหรับวันนี้ แล้วสำหรับคลิปนี้ ผู้ชมคิดว่าเป็นคลิปดีมีประโยชน์ เราก็ขอฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตาม กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนานะครับ สำหรับโบสถ์ที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นโบสถ์โบราณเก่าแก่มีอายุมาโดยประมาณ 150-60 ปีแล้วนะครับ ก็ปัจจุบันนี้ พื้นโบสถ์นี้ก็ต่ำลงไปมากเลยนะครับ แล้วก็ ที่เดิมนะครับที่เดิมของโบสถ์ก็อยู่ชั้นล่าง แล้วก็ที่ปัจจุบันนี้ก็คือทางวัดมีการโถมขึ้นมา ชั้นบนก็มีความสูงขึ้นจากพื้นโบสถ์นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะพาผู้ชมไปที่ โบสถ์นะครับ ไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อพุทธโสธร และองค์พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ ในโบสถ์แห่งนี้นะครับ สำหรับวัดบางตลาดนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งอยู่ติดลุ่มน้ำบางปะกงนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกก็เป็นแม่น้ำบางปะกง แล้วก็มีสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ แล้วก็ทางด้าน ทิศใต้ทิศตะวันตกของวัดก็เป็นถนนวิ่งผ่านหลังวัดนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ ถ้าชอบท่องเที่ยวตามวัดอยากมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด ชมโบสถ์เก่าๆโบสถ์โบราณก็มากันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ในโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นโบสถ์หลังใหม่นะครับ ก็มี มังกรและพญานาคราชนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านหน้าโบสถ์แล้วก็มีหัวหนุมานนะครับเศียรหนุมาน สำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ในโบสถ์เก่าเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมในช่องของ Nut Travel Thai Temple อยู่ในขณะนี้นะครับ ถูกใจแล้วก็ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันออกไปเยอะๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของเราแล้วก็ติดตามนะครับ ติดตามกันไปที่ช่อง Nut Travel Thai Temple เราก็นำเสนอเกี่ยวกับวัด เราทำด้วยใจจริงๆนะครับทำด้วยใจศรัทธาพระพุทธศาสนาของเรานี้ เราก็คิดว่าเรานำเสนอผ่านทางช่อง YouTube นะครับ ออกสู่สายตาผู้ชม ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาทำบุญตามวัดบำรุงวัดบำรุงพระศาสนากันนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมาฉะเชิงเทราเมื่อไหร่นะครับ ก็เลยกันมาที่วัดบางตลาดแห่งนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรา ระยะการเดินทางสะดวกสบายเลยนะครับ ก็อยู่ไม่ห่างไกลจากพระพิฆเนศยืน หรือว่าวัดสมานรัตนารามนะครับ อยู่ไม่ไกลกันเลย เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาทำบุญไหว้พระ มาปิดทองพระขอพรพระกันแล้วมาทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้สงฆ์ก็มาที่วัดบางตลาดนะครับ แล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อทันใจนะครับ องค์ใหญ่ที่อยู่บริเวณหน้าวัดชายแม่น้ำนะครับ แล้วก็ใต้ฐานของหลวงพ่อทันใจก็มี พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปกันนะครับ แต่สำหรับช่วงนี้เราก็มา พักกันอยู่ที่โบสถ์เก่าก่อนนะครับ เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับ องค์พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณนี้ แล้วก็ในบริเวณโบสถ์นี้นะครับ นี่ก็ลูกนิมิตลูกเอกนะครับ แล้วก็ในบริเวณโบสถ์ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็มีต้นเสาไม้พยุงนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรกันทุกวัน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณใต้ฐาน องค์จักรพรรดิหลวงพ่อทันใจแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ชมที่ มีโอกาสเดินทางมาก็ติดตามพวกเรามา สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมใครที่ติดตามในคลิปของเรานี้ก็ ขอให้ร่ำรวยขอให้ร่ำรวยนะครับ ไม่มีคำว่าเจ็บไม่มีคำว่าจน จะมีแต่คำว่าเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ถือว่าเรามาช่วยกันทนุบำรุงดูแลรักษาพระศาสนาของเรานี้ ให้ยืนยาวและสืบต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมา เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดบางตลาด วันนี้ก็บรรยากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวครึ้มนะครับ แล้วก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตาตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า องค์จักรพรรดินะครับ เรียกว่าหลวงพ่อทันใจนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามพวกเราอยู่นะครับถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ถือว่า ฟังอาจารย์นัทพูดให้ฟังกันแล้วกันนะครับ เวลาที่ยังมีเหลืออยู่สร้างบุญทำกุศลกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าบุญกุศลนี้ เราทำแล้วเราได้ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี เราเว้นกรรมทำความดีสร้างบารมีด้วยการทำบุญทำกุศลนะครับ เวลาเราจะไปไหนมาไหน เราจะทำอะไรก็ตามแต่ก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดไปทุกๆอย่างนะครับ โดยการที่เราขยันทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลสวดมนต์ไหว้พระ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเป็น เครื่องคุ้มครองป้องกันตัวเราได้ส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ เพราะว่าส่วนตัวของอาจารย์นัทเองก็สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมสม่ำเสมอมานะครับถึงเวลาก็ไปถ่าย YouTube เผยแผ่วัดไปช่วยวัดบางทีวัดเล็กวัดน้อยวัดใหญ่แล้วเราก็ไปถ่ายให้นะครับ เพราะว่าการนำเสนอนี้ไม่จำเป็นต้องวัดโด่งดังวัดร่ำวัดรวยอะไรหรอกนะครับ วัดเป็นวัดเล็กวัดน้อยเราก็นำเสนอออกไปสู่สายตาผู้ชม ถึงวันเวลาผู้ชมจะได้ติดตามไปแล้วก็ไปทำบุญไหว้พระกันนะครับ วัดเล็กๆวัดใหญ่ๆนะครับ ไม่ต่างกัน สำหรับวัดใหญ่ก็มาจากเป็นวัดเล็กๆวัดที่ยังไม่เจริญก่อนนะครับพอเจริญขึ้นมาแล้วทีนี้ก็จะกลายเป็นวัดใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยกันสนับสนุนและส่งเสริมวัดเล็กๆให้มีความเจริญรุ่งเรืองไปในพุทธศาสนานี้นะครับ เราก็จะได้บุญได้กุศลกันเต็มที่ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็อยากจะขอเชิญชวน ผู้ชมและเพื่อนๆนะครับที่กำลังติดตามอยู่ในช่อง Nut Travel Thai Temple ถ้ามีเวลา สวดมนต์ไหว้พระทำบุญนะครับ แล้วก็เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดไปเรื่อยๆทำบุญถวายสังฆทานบ้างทำบุญถวายค่าน้ำบ้างค่าไฟบ้างทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์ทุกอย่างก็เป็นรายการบุญทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างนี้ก็เป็นรายการบุญทั้งหมดจะเป็นรายการบุญ ซื้อกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์หรือว่า หินปูนทรายที่จะมาปฏิสังขรณ์วัดก็ทำเถอะนะครับทำแล้วไม่ได้เสียหลาย เราทำเราได้ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณของวัดแค่ไม่กี่จุดนะครับเพราะว่าสถานที่ของวัดบางตลาดนี้ไม่กว้างจนเกินไปนะครับ แต่วัดก็ เก่าแก่มากนะครับมีอายุมาโดยประมาณ 150-60 ปีแล้วนะครับ เพราะว่ามีโบสถ์โบราณอยู่นี่ก็ถือว่าโชคดีที่สุดไม่ว่าวัดไหนนะครับวัดใดวัดหนึ่งถ้ามีโบสถ์โบราณที่เก่าแก่หลักร้อยปีขึ้นไปแล้วถือว่าโชคดีแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับ องค์สมเด็จพุทธจารย์โตที่ประดิษฐานอยู่ในบริเวณวิหารหรือว่าศาลาหลังนี้นะครับ แล้วก็บริเวณด้านซ้ายบริเวณด้านขวาก็มีปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกันที่ตรงนี้ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามไปเรื่อยๆแล้วก็สำหรับผู้ชมที่เข้ามาติดตาม ก็สามารถที่จะนั่ง กล่าวคำอธิษฐานผ่านในคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ พาเพื่อนๆและผู้ชม มาเดินเล่นที่บริเวณสถานที่ตรงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เราจะอยู่กันโดยประมาณ 10 กว่านาทีนะครับ เพราะว่าบุญกุศลเนี่ยถ้าเรามีเวลาเราก็สร้างไว้เถอะนะครับ ไม่เสียหลาย ยิ่งสร้างยิ่งทำยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนะครับทำไปเถอะ เราจะบริจาคทรัพย์ 5 บาท 10 บาท 20 บาท 100 200 หรือจะเท่าไหร่ก็ตามแต่ที่ตามกำลังศรัทธาของเราเนี่ยถือว่าเป็นการทำบุญแต่ทำแล้วเราได้บุญได้กุศลนะครับทำบุญถวายสังฆทานของแห้ง หรือจะเป็นการทำบุญถวายสังฆทานของสดนะครับ ก็ขอให้ทำแล้วได้ดีกับตัวของพวกเรากันเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ ผมอาจารย์นั้นก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆและผู้ชม เดินบนสะพานบุญนี้ อย่างน้อยๆเดินไปด้วยกันเป็นกำลังใจให้แก่กันนะครับ ผมอาจารย์นั้นก็จะได้มีแรง ที่จะพยายามเผยแผ่และ ช่วยวัดช่วยพระศาสนาให้สืบไปโดยการถ่ายทำผ่านทางช่อง YouTube ของเรานะครับ นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ก็เหลือเวลาไม่นานเกินแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะอำลาพาจากไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะย้อนรอยถอยหลังมา พบเจอกันในวัดต่อไปยังไงก็ ถ้าเจอคลิปของพวกเราแล้วนะครับ ก็ช่วยกันดูด้วยนะครับ ช่วยกันเชียร์ เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามนะครับ ช่วยกันดู นะครับ ช่วยกันดูให้ทุกๆคลิปเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะครับ เราขอลาก่อนสวัสดีครับ